สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลับขวานนะครับ วันนี้เราจะขอนำเสนอเมืองที่เป็นแหล่งของโอกาสในการเป็นมหาเศรษฐี วิถีชีวิตที่สุขสบาย และไลฟ์สไตล์แบบเลิศหรู นั่นก็คือ เมืองดูไบ เมืองแห่งศูนย์กลางทางเศรษฐกิจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมืองดูไบเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซึ่งก่อตั้งประเทศยังไม่ถึง ห้าสิบ ปี ซึ่งจะครบรอบ ห้าสิบ ปีในวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดูไบเป็นหนึ่งในเจ็ดรัฐในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นเมืองที่มีพัฒนาการทุกๆด้านแบบก้าวกระโดด และเป็นเมืองที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูง ในอดีตนั้น ดูไบเป็นเมืองที่มีอำนาจและรายได้หลักมาจากธุรกิจน้ำมันเป็นหลัก ถ้าหากว่าคุณเพิ่งเคยเข้ามาชมช่องของพวกเราเป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับนะครับ และให้แน่ใจว่าได้กดติดตามพวกเราที่ปุ่มด้านล่างขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อจะได้รับชมวิดีโอความรู้ดีๆ จากพวกเราลับขวานครับ และในปัจจุบันดูไบพัฒนาเป็นเมืองที่มีความหลากหลาย เป็นเมืองท่องเที่ยวที่หรูหรา ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบไฮคลาส และวันนี้เราจะนำเสนอ สิบห้า สิ่งที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับดูไบ อันดับที่หนึ่ง ดูไบผลิตน้ำมันได้ปริมาณ สี่จุดห้า เท่าของสระว่ายน้ำโอลิมปิกต่อวัน ดูไบผลิตน้ำมันได้ปริมาณ สี่จุดห้า เท่าของสระว่ายน้ำโอลิมปิกต่อวัน ถ้าคุณนึกไม่ออกว่าปริมาณน้ำ ห้าหมื่น บาร์เรลต่อวันจะเยอะขนาดไหน ให้คุณลองจินตนาการถึงสระว่ายน้ำโอลิมปิก โดยสระว่ายน้ำโอลิมปิกนั้นมีขนาดกว้าง ยี่สิบห้า เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร และลึก สอง เมตร โดยในแต่ละวัน ดูไบผลิตน้ำมันได้ ห้าหมื่น บาร์เรล เทียบเท่ากับสระว่ายน้ำโอลิมปิก สี่จุดห้า สระ อันดับที่สอง The Palm Jumeirah หรือหมู่เกาะต้นปาล์ม เป็นเกาะเทียมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดความยาวกว่า ห้าจุดสี่ กิโลเมตร The Palm Jumeirah หรือหมู่เกาะต้นปาล์ม เป็นเกาะเทียมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีขนาดยาวกว่า ห้าจุดสี่ กิโลเมตร คุณสามารถมองเห็นเกาะนี้ได้จากนอกโลก และมีโรงแรมมากกว่า ยี่สิบแปด แห่ง พร้อมสถานที่ท่องเที่ยว และห้างสรรพสินค้าในเกาะแห่งนี้ อันดับที่สาม ดูไบ มีสุสานรถหรู สถานที่ที่รถหรูถูกจอดทิ้งรวมกันมากที่สุดในโลก ดูไบ มีสุสานรถหรู ซึ่งเป็นสถานที่ที่รถหรูถูกจอดทิ้งไว้รวมกันมากที่สุดในโลก รถหรูจำนวนมากจอดทิ้งรวมกันไว้ในที่แห่งนี้ เนื่องจากวิกฤตการณ์ด้านการเงิน การซื้อรถโดยสินเชื่อแบบง่าย ในยุคที่เศรษฐกิจเฟื่องฟู อันดับที่สี่ ดูไบ มีอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรมากที่สุดในโลก ดูไบ มีอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรมากที่สุดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ประชากรดูไบมีปริมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน คน และในปัจจุบันมีจำนวนถึง หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านคน ทำให้ดูไบเป็นหนึ่งในเมืองที่มีการขยายตัวและมีอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรมากที่สุดในโลก อันดับที่ห้า สถานีรถไฟใต้ดินในส่วนพื้นที่เหนือพื้นดินประกอบไปด้วย สี่สิบสอง สถานี สร้างเสร็จภายใน สิบแปด เดือน สถานีรถไฟใต้ดินในส่วนพื้นที่ที่เหนือพื้นดินนั้นประกอบไปด้วย สี่สิบสอง สถานี สร้างเสร็จใน สิบแปด เดือน โดยสถานีรถไฟใต้ดินที่เมืองดูไบเริ่มเปิดให้ใช้บริการในปี สองพันเก้า ใช้เวลาก่อสร้างเพียง สิบแปด เดือนเท่านั้น และนี่คือตัวอย่างของความมุ่งมั่นในการลงมือทำและการวางแผนบริหารการจัดการที่ดี อันดับที่หก ดูไบมอลล์ เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีร้านค้ามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านในห้างเดียว ดูไบมอลล์ คือห้างสรรพสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมีร้านค้ามากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านในห้างเดียว ดูไบมอลล์ จึงเป็นสวรรค์ของนักช็อป เพราะภายใต้หลังคาเดียวในห้างแห่งนี้มีร้านค้ามากถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ทั้งร้านค้าทองคำ อัญมณี ร้านอาหารและเครื่องดื่ม มีสินค้าทุกสิ่งที่คุณฝัน ที่นี่เป็นสวรรค์ของนักช็อปเลยก็ว่าได้ อันดับที่เจ็ด ดูไบมอลล์ มีสวนหิมะในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดกว่า สามพัน ตารางเมตร ดูไบมอลล์ มีสวนหิมะในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีขนาดกว่า สามพัน ตารางเมตร และเป็นสกีรีสอร์ทที่ใหญ่อลังการ จนทำให้การออกทริปท่องเที่ยวในประเทศเมืองหนาวเทียบไม่ติดเลยทีเดียว อันดับที่แปด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรถเครนหรือปั้นจั่นในโลกนี้ถูกใช้งานอยู่ที่เมืองดูไบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรถเครนหรือปั้นจั่นในโลกนี้อยู่ที่เมืองดูไบ เนื่องจากดูไบเป็นเมืองที่มีการขยายตัวสูง มีการก่อสร้าง การพัฒนาในด้านอสังหาริมทรัพย์ ทำให้ทางดูไบต้องใช้งานปั้นจั่นมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนปั้นจั่นที่ใช้งานทั้งหมดบนโลกนี้ อันดับที่เก้า ภาษีเงินได้ในดูไบคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าหากคุณอยากจะเริ่มธุรกิจ อยากจะรวยและไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ ดูไบคือเมืองในฝันของคุณ ที่เมืองดูไบนั้นได้มอบสิทธิพิเศษให้นักธุรกิจและนักลงทุนสามารถดำเนินธุรกิจโดยไม่ต้องเสียภาษีเงินได้แม้แต่บาทเดียว อันดับที่ สิบ ดูไบ จัดเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความปลอดภัยสูงที่สุดในโลก ด้วยอัตราการเกิดอาชญากรรมเกือบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดูไบ จัดเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยมากที่สุดในโลก ด้วยอัตราการเกิดอาชญากรรมเกือบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนื่องด้วยกฎหมายที่เข้มงวด และคนในดูไบมีศีลธรรมอันดี ทำให้อัตราการเกิดอาชญากรรมแทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบเอ็ด เบิร์จคาลิฟา หรือหอคอยดูไบ มีความสูงมาก จนสามารถมองเห็นได้จากระยะทาง เก้าสิบห้า กิโลเมตร หอคอยดูไบมีความสูงมากๆ จนสามารถมองเห็นได้จากระยะทาง เก้าสิบห้า กิโลเมตร สมมุติว่าหอคอยดูไบตั้งอยู่ในประเทศเยอรมนี เราก็จะมองเห็นหอคอยนี้ได้แต่ไกลจากประเทศฝรั่งเศส อันดับที่ สิบสอง จำนวนการซื้อขายทองคำในดูไบในปี สองพันสิบสาม มีปริมาณการซื้อขายเทียบเป็นน้ำหนักมากกว่าช้าง สามร้อยห้าสิบสี่ ตัว หรือประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ตัน ในปี สองพันสิบสาม นั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการซื้อขายทองคำทั้งหมดในโลกนี้เกิดขึ้นที่ดูไบ และหากเทียบตามน้ำหนักของปริมาณทองคำที่ซื้อขายในดูไบนั้น จะเท่ากับน้ำหนักของช้าง สามร้อยห้าสิบสี่ ตัวรวมกัน หรือน้ำหนักประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ ตันเลยทีเดียว อันดับที่ สิบสาม ดูไบมีสวนสนุกที่ชื่อว่าดูไบแลนด์ ดูไบมีสวนสนุกที่ชื่อว่าดูไบแลนด์ หลังจากทางดิสนีย์ปฏิเสธที่จะสร้างสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ในดูไบ ทางดูไบได้ตัดสินใจก่อสร้างสวนสนุก ตั้งชื่อว่าดูไบแลนด์ ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าของสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดของดิสนีย์แลนด์ งบประมาณการก่อสร้างดูไบแลนด์เป็นเงินมากถึง หกสิบสี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์ ดูไบแลนด์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย เหมาะสำหรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับครอบครัว อันดับที่ สิบสี่ โครงสร้าง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโรงแรมเบิร์จอัลอาหรับ หรือโรงแรมเรือใบ นั้นไร้ประโยชน์ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ การออกแบบโครงสร้างอาคารนั้นเน้นที่ความสวยงาม และใหญ่โต สำหรับโรงแรมเบิร์จอัลอาหรับนั้น เป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียง เนื่องจากเป็นโรงแรม เจ็ด ดาว และติดอันดับโรงแรมที่สูงที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ สี่ โดยทางวิศวกรเน้นการออกแบบก่อสร้าง โดยเน้นที่รูปร่างภายนอกและภายในให้ดูหรูหรา เน้นขนาดอาคารให้ติดอันดับสูง และไม่ได้ต้องการเน้นจำนวนที่สามารถรองรับผู้เข้าพักอาศัย จึงทำให้พื้นที่ของอาคารกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่สามารถใช้พักอาศัยได้ อันดับที่ สิบห้า Princess Tower เป็นอาคารพักอาศัยที่มีขนาดสูงที่สุดในโลกในปี สองพันสิบสอง เป็นอาคารสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง ชั้น มีความสูง สี่ร้อยสิบสี่ เมตร Princess Tower เป็นอาคารพักอาศัยที่มีขนาดสูงที่สุดในโลกในปี สองพันสิบสอง เป็นอาคารสูง หนึ่งร้อยหนึ่ง ชั้น มีความสูง สี่ร้อยสิบสี่ เมตร โดย Princess Tower นั้น เป็นอาคารที่สูงที่สุดเป็นอันดับที่สองของดูไบ รองจากเบิร์จคาลิฟา หรือหอคอยดูไบ เนื่องด้วยรายได้จากธุรกิจน้ำมันเริ่มชะลอตัวลง ดูไบเริ่มปรับตัว พัฒนาเมืองไปในทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและเทคโนโลยี เพิ่มจุดแข็งในหลาย ๆ ด้าน เพิ่มความยั่งยืนในระยะยาว จึงนำมาสู่คำถามของพวกเราในวันนี้ว่า คุณคิดว่าในอีก ยี่สิบ ปีต่อจากนี้ ดูไบจะเป็นอย่างไร ดูไบจะยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยอัตราการเจริญเติบโตเช่นนี้หรือไม่ หรือจะชะลอตัวลง และคุณยังอยู่กับเราที่นี่ และนี่คือโบนัสพิเศษสำหรับคุณ อันดับที่ สิบหก ดูไบกำลังพิจารณาโครงการก่อสร้างสนามเทนนิสใต้น้ำแห่งแรก และแห่งเดียวของโลก ดูไบกำลังพิจารณาโครงการก่อสร้างสนามเทนนิสใต้น้ำแห่งแรก และแห่งเดียวในโลก พวกเขาคำนวณดูแล้วพบว่า โครงการนี้สามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้ และพร้อมที่จะลงมือสร้างทันทีที่มีผู้ตัดสินใจสนับสนุนโครงการนี้ หากคุณได้รับสิ่งใหม่ๆในคลิปนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ เรายังมีคลิปความรู้ดีๆอีกมากกว่า หนึ่งพัน คลิป ที่คิดว่าคุณน่าจะชอบ เพียงคลิกที่คลิปทางซ้ายหรือขวา และอย่าลืมลับขวานของคุณให้คมอยู่เสมอด้วยนะครับ